เที่ยวแม่กลองสถานที่ขึ้นชื่อเรื่องปลาทู
วันนี้เรามาบุกถึงตัวโรงงานกันเลยทีเดียว
เที่ยวนี่เลยโรงงานนี่โรงงานวราปลาทูเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในทั้งขั้นตอนวิธีการตั้งแต่เริ่มทำปลาทูไปจนถึงนึ่งแล้วก็ขายเลยแล้ววันนี้เราจะขายปลาทูกันที่ตลาดลมหุบด้วย
ก่อนที่เราจะเข้าตัวโรงงานนะครับเราก็ต้องฆ่าเชื้อรองเท้าก่อนเราต้องชุบเท้าก่อนที่เราจะเข้าไป
ได้ นี่รับรู้กลิ่นอายถึงแม่กลอง
มันมาถึงแล้วอะ
<laughs> เหมือนมาถึงแล้ว
กินแม่กองเลยนะ
แล้วนี่เราก็เข้ามาด้านในของโรงงานแล้วแต่เราอ่ะไม่ใช่กูรู้เรื่องปลาทูอยู่แล้วใช่ไหม
ถูก
<laughs> เพราะเรามาเราไม่รู้อยู่แล้วปลาทูมันต้นกำเนิดมาจากไหนนี่ต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านปลาทูเลยนี่วันนี้มาที่โรงงานพี่เขาเลยพี่วราปลาทู
ค่ะยินดีค่ะ
เดี๋ยวรบกวนพี่วราเนี่ยพาผมไปดูขั้นตอน
ขั้นตอนต่างๆเนาะในการทำปลาทู
ครับผม ครับผม
โอเคได้ค่ะ
อันนี้ก็คือขั้นตอนแรกใช่ไหมพี่นำปลาทูขึ้นมาจากทะเลเลย
ใช่
สดๆเลยใช่ไหม
สดๆเลยแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาล้างก่อน ค่ะ
ได้ขึ้นทะเบียนเป็น GI ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะใช่ใช่ตอนนี้นะคะจังหวัดสมุทรสงครามนะคะได้รับการอนุมัติแล้วนะคะเรื่อง GI ก็คือการบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ว่าลักษณะของปลาทูแม่กลองอ่ะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะพี่ให้ถือด้วยจะได้สัมผัสเนาะ
ได้ไม่
โอเค
เคยจับปลาทูสดๆเลยพี่
โอ้ <laughs> นี่นะคะปลาทูแม่กลองของแท้นะคะที่ได้ GI นะคะลักษณะเป็นยังไงคือให้สังเกตตรงนี้นะคะแถบเขาจะเป็นน้ำเงินแกมเขียว
อ๋อก็คือช่วงสันหลังใช่ไหมพี่
นี่เห็นไหมคะสันหลังเขาเนี่ยเขาเรียกว่าแถบจะเป็นน้ำเงินแกมเขียวลำตัวจะสั้น
นี่คือลักษณะเด่นของปลาทูแม่กลองเลยใช่ไหม
ใช่หางจะเหลืองแล้วตัวจะเงาแบบนี้นะคะเงาเป็นสีเงินนี่ถ้าเกิดว่ายิ่งตอนอยู่ในเรือนี่จะแบบสะท้อนแดดแสบตาเลย
แดดส่องนี้เห็นปลาแน่นอน
ใช่ตาบอดเลย
พี่ตาบอดเลยแล้ว
<laughs> ล้อเล่น <laughs> ไปดูขั้นตอนต่อไปกัน
<laughs> อยากจะลองทำด้วยตัวเองอะพี่
ได้เลยค่ะ
ไหนๆก็มาถึงแม่กลองแล้วจะไม่ลงมือทำได้ยังไงอะ
ได้นะ ใช่ใช่ใช่
ก็จับปลาขึ้นมาแล้วก็
รู้จักปะ เขาชื่อปลาเข็ดไปไหนต่อ
จับเหงือกจับ
จับเงือกนี่ใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋อแงะมันขึ้นมาเลย
แงะ ขึ้นมาแล้วก็เอาช้อน
ช้อน ทางนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่กดลงไปแล้วก็งัดขึ้น
อ๋อกดลงไป งัด อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับใจเย็นๆนะจะเละนะนี่เนาะอ๋อนี่ไง
อ่า <laughs>
อันนี้คือไส้ของมันใช่ไหมครับพี่เสร็จแล้ว
ใช่จ้ะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาดึงตับออกแล้วก็อันนี้คือกระเพาะออกแยก
แยกใช่ไหมครับอ๋อแยกขั้นตอนนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำ
เราก็ล้างน้ำ
ล้างน้ำอ่ะ
ล้างน้ำมาเดี๋ยวผมจะนำปลาตัวที่ผมทำไปขั้นตอนต่อไป
จ้ะ
เนี่ยครับเราก็ใส่เข่งแล้วก็จับหัวออกมาแล้วก็กด
มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับนี่ครับอาจจะลองทำดู
อ่ะลองอันนี้
ครับแล้วก็หักหัวลงไป
หักเลยเหรอ
หักเลยครับ นั่นแหละครับ
อ๋อถึงว่าทำไมปลาทูที่นี่มันอ้าปากทุกตัวมันเป็นอย่างนี้นี่เองเรียบร้อยพร้อมนึ่งใช่ไหมพี่
พร้อมนึ่งนะครับ
โอเคปลาพาผมไปนึ่งหน่อยอันนี้ต้องตั้งเวลากี่นาทีพี่
6 นาทีครับเพราะว่าเป็นปลาเล็ก
6 นาที อ๋อถ้าปลาใหญ่ก็จะใช้เวลานานกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคมาพี่ตั้งเวลาเลยครับ อ่ะ1 2
ค่อยๆยกนะครับแป๊บนึงนะครับ
ค่อยๆยกใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวผมเอาฝาออกก่อนแป๊บหนึ่ง
อ๋อฝาเอาก่อน
เพราะว่ามันร้อน อ่า
อ่า อันนี้คือราด
ราดได้เลย
อย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับไม่เป็นอะไรแล้วครับเพราะว่าปลามันสุกแล้ว
อ๋อ และนี่ก็คือฝีมือปลาทูที่ผมทำไว้นี่เป็นไงล่ะอยากลองชิมปลาทูฝีมือกูไหม
เออ ฮะ
อยากลองชิมปลาทูฝีมือกูไหม
กูก็ไม่เคยกินปลาทูสดๆจากโรงงานเหมือนกันนะ
ปกติเราจะไปซื้อที่ตลาดใช่ไหมป่ะแล้วเราค่อยมาทอดอีกทีนึงอันนี้ของจริงเลยยืด
ใช่ อ่า
ยีนี่มาเร็วเดี๋ยวป้อนให้ ชอบหนังชอบหนัง
ฮะ
หนังไม่ให้กูชอบหนัง
<laughs>
อ้าม
เฮ้ย มึงเห็นไหมเนี่ยก้างอันเบลเลอร์เลยมาอ้าม
อ้าม อ้ามเป็นไง
นุ่ม แต่ปกติผมไม่เคยกินปลาทูนึ่งแบบเนี้ยปกติจะทอดแล้วแต่กินแบบเนี้ยมันก็นุ่มๆดี
โอ้
ใช่ไหม มันนุ่มนะ
เนื้อมันแน่น
ใช่
นี่และนี่ก็คือปลาทูที่เราจะนำไปขาย พร้อมยังไอทิศ
แต่พิเศษนะนี่ไม่ใช่ราคาปกติที่หาได้ทั่วไปนี่เราขาย10 บาทเราจะมาดูกันว่าเราจะได้กลับกี่โมง
เฮ้ยขายดีดิโอ้ของดีแม่กองขายไม่ดีได้ไง
ใช่ไหมโอเค
ไป
ไป
แล้วก็ถึงที่ตลาดลมหุบไปเป็นพ่อค้าปลาทูกันจะหมดไหมวันนี้
ก็เราก็ต้องดูก่อนนะถ้าแผ่นแรกกันเราค่ายแล้วไม่หมดเราก็ต้องมีแผ่นซ่องแต่ยังไงเดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวค่อยรู้กันว่าแผ่นซ่องมันจะเป็นไง
ไป
ไป
นี่เลยคนแรกเลยขายให้พ่อค้าก่อนเลย
ฮะ ใช่เหรอ
พี่ผมไม่ได้มาซื้อนะผมมาขาย10
แต่ผมมาค่าย
บาท
หากินยากด้วยพี่ปลาทูแม่กอง
อ่ะ 10บาท 10 บาทพี่
นี่เราได้แล้ว
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
20 บาทครับผมครับ ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
เฮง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 
เข้าเลย พี่ต่อ
อะไร
ดูทรงแล้วแถวนี้ไปขาเขาจะเริ่มมองเราแปลกๆแล้ว
เขาเริ่มจะไม่ค่อยชอบอ่ะ ไปตรงอื่น
เขาเริ่มถามว่าขายอะไร
ขายอะไรนุ่มปลาทูครับแม่ปลาก็มีอยู่
จะขายเขาก็ไม่ได้ด้วย
อ๋อขายปลาทูใช่
เขาขายปลาทูเหมือนกันนี่ไง
เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าแม่ค้าปลาทูจะมาซื้อปลาทูผม <laughs> ไม่น่าเชื่อ
แม่ค้าปลาทูซื้อปลาทูเราเว้ย
อ่ะผมให้พี่เลือกเลยพี่อยากได้ตัวไหน
นั่งใกล้ด้วย
พี่อยากได้ตัวไหนพี่เลือกเอา
อันไหนก็ได้อันไหนก็ได้เอามาเอามา นี่เนี่ยปลาทูนึ่งเป็นแพ็ค
นี่ครับ ผมไม่รู้ว่าเขาขายกันแพ็คเท่าไหร่เดี๋ยวผมขายแพ็คละ10 บาท
20 บาท
ใช่ไหม
ใส่ตู้เย็นไม่ได้
โอ้ย โอเคครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับมีตรงไหนที่แบบจุดชุมนุมที่คนเยอะๆไหมพี่ทางรถไฟอ่ะตรงเนี้ยนะมีแต่ฝรั่งอ่ะพี่
มันตอนนี้มันไม่มีคนแล้วไง
อ๋อไม่
อืม
มันต้องมาเช้าๆช่วงประมาณ
มีคน งานเข้าแล้ว
6 โมง7 โมง8 โมงเช้าเนี่ยคนเยอะ
เอาแล้ว
พี่มาตั้งแต่ตี 3ถ้าเกิดมาแล้วเหงาก็วาวุ่นก็มาหาพี่ตรงเนี้ยแหละ
เอาไงดีหลังจากที่เราเดินไปกันแล้วอะเดินไปทั่วตลาดอะส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติซึ่งชาวต่างชาติเขาไม่ซื้ออยู่แล้วปลาทูเนาะ
ใช่
เขาก็จะมาซื้อแบบของกินแล้วกับของใช้หรือว่าอะไรเงี้ยเนี่ยแหละเกิดปัญหาแล้วแล้วเราบวกกับที่เรามาสายด้วย
เลยต้องใช้แผ่นซ่อง
เนี่ยแหละแผน2เริ่มแล้ว
ถ้าจะให้มันหมดพวกเราว่าน่าจะต้อง แจกครับ เพราะว่าถ้าขายหมดเรามาผิดเวลาด้วยแล้วก็มาด้วยปัญหาอะไรอย่าง ถ้าจะขายหมดอ่ะมันขายได้แหละแต่น่าจะพักหนึ่งเลยอะ
เพราะฉะนั้นเราจะแจกครับ
แม่ดีครับ ปลาทู นะครับ นี่
หากินยากนะครับ ผมให้จริง คืองง <laughs> งงก็ยังงงอยู่ ครับผมปลาทูครับ ครับผมขอบคุณมากครับ อ๋อออกคิวนี่อันนั้นผมฝากให้เพื่อนพี่ด้วยครับผม
ได้ครับ
ใส่แว่นโคตรเท่เลย โอเค
ครับผม
เป็นไงภารกิจวันนี้
ก็สำเร็จลุล่วงไปครึ่งหนึ่ง
ได้แค่ครึ่งเดียว
ใช่สำเร็จไปครึ่งหนึ่ง
เพราะว่าที่เนี่ยตลาดเนี้ยส่วนมากก็จะเป็นปลาทูไงเราก็เลยขายยาก
ใช่แต่บอกเลยว่าที่เนี่ยไม่ได้มีดีแค่ปลาทูนะ
มีทั้งส้มโอลิ้นจี่
ส้มโอลิ้นจี่แล้วก็มีเกลือ ใช่
ที่เนี่ยก็คือเป็น GI ของที่นี่เลย
ถูกต้อง ก็เลยนั่นแหละก็อยากจะชวนคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อยากเชิญชวนให้มาเที่ยวที่สมุทรสงคราม
มันไม่ได้มีแค่ของสี่อย่างนะ ตลาดที่นี่ก็ถือว่าขึ้นชื่อก็คือตลาดล้มหุบ
ใช่เมื่อกี้ไปเดินมาหุ้ยของบานเลย
ฝรั่งให้บานเลย
<laughs> ของซื้อขายที่แต่ฝรั่งก็มีนักท่องเที่ยวมีเยอะใช่แล้วก็ของซื้อของขายโหหลากหลายเลย แต่ก็ที่เยอะๆเลยก็ที่เราเดินขายเดินแจกกัน
ก็คือนั่นแหละปลาทู
<laughs> นั่นแหละก็อาจจะฝากไว้เท่านี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันที่สมุทรสงครามด้วยโอเคบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย